เอาเดี๋ยวมาเฮ็ดพิธีถอดไอ้นี่มันเล็กหน่อยกัน ถอดของมันเล็กหน่อยกัน แป๊บเดียวแป๊บเดียว อาจารย์กำลังเฮ็ดอะไร อาจารย์มันถอดของมันหน่อยหน่อยเล็กหน่อยกัน
ค่ะ
ให้มันนั่งนี่เลยปะ
มันหิวน้ำ
ให้มันนั่งนี่ปะ
ค่ะ
เอามานั่งนี่ก็ได้ไหม ถอดของมานั่งนี่นั่งนี่
นั่งข้างล่างเลยค่ะ นั่งข้างล่าง
ข้างล่างวะเอานั่งลง
นั่งลง
นั่งลง
นั่ง
คุกเข่าลง
นั่งลงนั่งลงนั่งคุกเข่าลง
เอาลง
จับไปเลย
ซื้อหยัง
จับครับ
ฮะ
จับครับ
ซื้อจริงเจ้า
อิทธิพลครับ
นามสกุล ฮะ
อิ่มพึ่ง
อิทธิพลอิ่มพึ่ง
อยู่แล้วผมอะเด็กน้อยสองคนปีแล้ว
เอายำแอบใส่สวยอวยออกเรื่องมันมนต์คงคาถาของผู้ออกก็ถือว่าเป็นอุโบสถสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าเฮ็ดผิดศีลเด้อ เจ้าฮู้ตัวเจ้าบ่ เจ้า เฮ็ดหยังลงไป เจ้าเป็นไผ
เมื่อคืนผมฝันว่าเจออยู่ท้องหล่อมันเลยไม่
เจ้าต้องยอมรับในกรรมที่เจ้าเฮ็ดเด้อ ยำใหญ่ใส่สวยอวยหนีออกครูบาอาจารย์เจ้าอาจารย์เจริญ ของก็ให้เพิ่นสูบออกถอดออกเด้อ เข้าใจบ่เจ้าก็ต้องชดใช้เวรใช้กรรมสิ่งที่เจ้าก่อเด้อมันต้องเข้าใจ ในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดให้มีสติเด้อ เข้าใจบ่ บ่ให้มีทุกข์มีภัยให้ซุ่มให้เย็น
เมื่อคืนผมฝันว่าเจออยู่ท้อง
ของมันบ่มีแล้วล่ะ มันหลุดมันหลุยออกมันไม้ออกแล้วล่ะ เด้อ เจ้าฮู้จักบ่เจ้าเฮ็ดหยังลงไป เจ้าจักบ่แจ๊ก เจ้าเห็นหยังลงไปมันเจ้าจักบ่ ฮะ เออ เอา ตามเวรตามกรรมเจ้าเด้อบัด เจ้าใส่เวรใส่กรรมเจ้าเด้อบัด เอาไป
อาจารย์เดี๋ยวอาการนี่เขาเอิ้นอิหยังครับอาการนี้
มันเป็นเสาหา
ก็
เสาหามื้อนี้มันแข็ง
เรา
บวกกับคนที่เพิ่นไปรับของมาแล้วคลำบ่อยู่เพราะมื้อนี้มันมือแข็ง มือเสาหา
เราแค่เฮ็ดผิด
มันผิดคลำครูบาอาจารย์เพิ่น คลำบ่อยู่คืออาการของคน ก่อนหน้าเขาบ่เป็นบัดนี้มาเป็นมันสิคันตามความเชื่อเนาะตามความเชื่อตามหลักก็แล้วแต่บุคคลนะครับเพราะว่ามื้อนี้มันประกอบกับตกกับมือเสาหามือมันแข็ง
อันนี้คือเฮ็ดพิธี
ถอดของ
ถอดให้มันเบาลงครับให้มันเบาให้มันไหม้ให้มันไหม้ออก ครับจากหนักจะได้เป็นเบาสิได้ควบคุมกันอยู่
ตามพิธีอันนี้
แม่นครับ คือสิได้
แต่ก็ยังของก็ยังอยู่ในตัวอยู่คือเก่า
มันก็สิอ่อนลง
โอเค
มันสิอ่อนลงเพราะว่าเฮาเฮ็ดได้แบบชั่วคราวชั่วคราว คือกำกับไว้ ครับประมาณ
อ่อนลงแล้วจะเราไปแข่งในห้องควบคุมบ่ได้
ขนลุกแม่เมื่อกี้นี่ ดูดีพัดลมมันกับปั่นนี่เนาะมันบ่เห็นหยัง